กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Doctor Slim by Doctor พงศธรค่ะ ช่วงนี้คุณยังคงอยู่กับอูเช่นเคยเลยนะคะ ในช่วงแรกเราพูดถึงเรื่องของรูปร่าง ซึ่งอูก็แอบกระซิบถามคุณหมอแล้วว่าถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องของไขมันเฉพาะจุด ไขมันเฉพาะส่วนอย่างเช่น สะโพกใหญ่ขาใหญ่มีหน้าท้อง เป็นคนที่กินเก่งหิวเยอะเหลือเกิน จะจัดการได้ยังไง เมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วนะคะ ว่าคุณสามารถฝังเข็มย่อกระเพาะได้ ฝังเข็มไหมลดกล้ามเนื้อ ลดไขมันเฉพาะจุดก็ได้ ซึ่งข้อดีตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งเนี่ยมันจะแตกต่างจากการฝังเข็มแบบสมัยก่อนๆ
ครับ
ฝังเข็มเขาเรียกว่าฝังเข็มโบราณใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ฝังเข็มวิธีดั้งเดิม
ดั้งเดิมอันนั้นคือต้องมาบ่อยๆค่ะ
ดั้งเดิมครับ โอ้มาบ่อยมากน้องอูแล้วโอ้ทำกันบ่อยถึงขนาดที่อาทิตย์หนึ่งต้องอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งอะ
โอ้
นะฮะแล้วก็จะวุ่นวายมีเครื่องกระตุ้นเอาเข็มออก
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำกันเป็นปีฮะบางทีสามปีถึงสี่ปีไม่เหมาะแน่ๆเลย
ก็จะไม่เหมาะกับคนในยุคปัจจุบันนะคุณหมอนะ ค่ะ
หมอก็เลยทำพวกเทคนิคเข็มน้ำเข็มไหมขึ้นมาซึ่งคนก็งงเอ๊ะเข็มน้ำไม่เคยได้ยินเข็มไหมเป็นยังไง
เข็มน้ำเป็นยังไง เข็มแล้วจะไปเป็นน้ำได้ยังไงจริงๆเป็นเป็นเข็ม
นะฮะ อ๋อเขาพัฒนาขึ้นมาสมัยประธานเติ้งเสี่ยวผิง
ค่ะ ค่ะ
กับประธานเหมาเจ๋อตุง
อ่า
สมัยนั้นนี่หมอยังเด็กมากเลยแล้วบ้านหมออยู่แถวธรรมศาสตร์ฮะ
ค่ะ
อยู่แถวฝั่งธนและใกล้ธรรมศาสตร์ที่เขายิงกันปฏิวัติกันช่วงนั้นคือประเทศจีนเนี่ยมีการปฏิวัติกันถูกไหมฮะแล้วคอมมิวนิสต์ก็มาที่เมืองไทย
อืม
น้องอุ๊เกิดอย่างอย่างแน่เลย
ยังค่ะ
ต้องสมัยคุณแม่เนาะคุณแม่นะ
<laughs>
สมัยนั้นนะเกิดเกิดขึ้นสมัยนั้นฮะหมอก็ยังเด็กมากนะแต่หมอก็อ่านประวัติกลับไปว่าประเทศจีนเนี่ยจนมากจนมากนะครับก็สังเกตว่าคนจีนก็จะหนีมาประเทศไทยมาเนี่ย
อืมหนีไปทั่วโลกเลยแล้วกลายเป็นเถ้าแก่ทั่วโลกเหมือนกัน
หนีไปทั่วโลกอ่ะ ไป หนีความจนที่เมืองจีนนั่นเองใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตรงเนี้ยแต่ที่เมืองจีนเนี่ยเขาปฏิวัติทุกอย่างเพื่อให้ประเทศเขาอยู่รอดและพัฒนาขึ้นมาให้ได้รวมทั้งการแพทย์ด้วย
ค่ะ
ฝังเข็มเนี่ยเขารู้ถึงปัญหาว่ามันมันดีอ่ะมันปลอดภัยอ่ะแต่ปัญหาคือมันต้องมาบ่อยมันค่อนข้างลำบากกว่าจะเห็นผลที่ชัดเจนมันต้องมาบ่อยต้องทำบ่อย
อืม ค่ะ
นะประธานเติ้งกับประธานเหมาเนี่ยบอกว่าต้องทำเข็มน้ำเข็มไหมขึ้นมาให้ได้
อ๋อคือ
เกิดขึ้นในยุคนั้นฮะ
ในยุคนั้น
นะฮะถ้ามโนภาพเนี่ยถ้าดูในหนังจีนเข็มอาบยาพิษนั่นคือเข็มน้ำแบบหนึ่ง
อืมที่เราเห็นแบบโอ้โหในประเทศจีนหนังจีนแต่ก่อนมีแบบ
อ่า หนังจีน อาบยาพิษนั่นนั่นนั่นคือแต่ว่าใช้ในทางที่ผิดใช้ในทางที่ผิด
ขว้างไปปุ๊บ ช็อกตายเลย ค่ะที่แต่อันนี้คือเป็นลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นไปในทางรักษา
อันนั้น ใช่ครับ รักษามากกว่าเกี่ยวกับความงามว่าทีนี้เขาก็มียาจีนให้ใช้อีกน้องอูยาจีนสมัยก่อนเนี่ยต้มกันเป็นวันๆน่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้มโอ้โหกินก็ยาก
ต้องใช้เวลานานขมด้วยอูเคยกินยาจีนอยู่
ใช้เวลานานเขาก็ เคยใช่ไหมเป็นคนจีนป่ะ
ค่ะ มีเชื้อนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ <laughs> นิดหน่อย
<laughs> นิดมากๆค่ะ
เนี่ย ต้มโอ้โหต้มเป็นคืนแล้ว กินก็ยากเขาก็มีการสกัดขึ้นมา
อืม
เป็นยาหลอดเป็นฉีด
อืม
นะเป็นฉีดแล้วก็มาฉีดเข้าจุดฝังเข็มได้
ค่ะ
แล้วแต่ว่าอาการเป็นยังไงแต่ทีนี้ประสบการณ์หมอเนี่ยหมอว่าสู้แผนปัจจุบันไม่ได้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแผนจีนสู้แผนปัจจุบันไม่ได้
อืม ค่ะ
หมอก็เอายาแผนปัจจุบันมาใช้แบบจีนแล้วมันได้ผลถึงยี่สิบเท่าเลยน้องอุ
อ๋อ นี่สิก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการรักษาแบบคุณหมอในยุคปัจจุบัน
นะฮะ ครับ
ซึ่งก็รักษาคนไข้หลายๆคน happy กันไปเยอะแล้วนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่กินเยอะก็ย่อกระเพาะมากินน้อยลง
ครับ
รูปร่างดีขึ้นนะคะ
ครับ
บางคนรูปร่างสวยเลยเอาล่ะแล้วพูดถึงจุดนี้แล้วถ้าเกิดคุณยังข้องใจสงสัยนะคะ
ครับ
ยังไงย้ำกันอีกครั้งค่ะ สามารถสายตรงโทรไปคุยที่คลินิกได้ หรือกับคุณหมอได้เลยหลังจบรายการในช่วงหลังบ่ายโมงนะคะที่
ครับ
ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ สอง ถึง สาม ค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์คลินิกก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ฝากไว้ด้วยค่ะกับ Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดรพงศธร และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรพงศธร ดอท คอม นั่นเองค่ะ รวมถึงในช่วงนี้มีปัญหาสงสัย สี่ หก สี่ สอง เจ็ด แปด เจ็ด ส่งกันเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวเราจะถามคุณหมอให้แบบสดๆในรายการค่ะ เอาล่ะ พูดถึงเรื่องของรูปร่างกันแล้ว รูปร่างสวยอย่างเดียวไม่พอ หลายๆคนบอกว่าก็อยากจะหน้าเด็กนะ คือมี feedback ที่ค่อนข้างจะแรงมากๆ
ครับ
หลายๆคนบอกว่าอุ๊ยอยากจะหน้าเด็กจังเลยทำไงดี มีคนไข้ของคุณหมอหลายคนก็รู้สึก happy มีความสุขมากๆเพราะหน้าเด็กขึ้นจริงๆ
ครับ
ตาหวานยิ้มสวยด้วย
<chuckles> ครับ
วันนี้เราก็เลยถามคุณหมอนะคะอุ๊
ครับ
ถามคุณหมอไปเลยเมื่อกี้ในช่วงที่พักเบรกไป
ครับ ครับ
ถามถึงประสบการณ์ของคนไข้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคนไข้ที่มารักษากับคุณหมอ คุณหมอบอกเลยว่ามี วี ที อาร์ มาฝากกันด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วคนคนไข้คือ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจ
อืม ค่ะ
นะครับในในงบประมาณที่ประมาณเนี้ยนะประมาณเนี้ยเราก็ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
อืม
แล้วก็แต่ละเคสหมอทำนะน้องอุหมอใช้อารมณ์ในการทำ
ค่ะ
ค่อยๆดีไซน์ค่อยๆดูเขาว่าเออสุขภาพเขาเป็นยังไงจุดมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วแต่คน
อืม
แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนใช้ไหมเทคนิคเข็มไหมมากหน่อยบางคนใช้เข็มน้ำมากหน่อย
ต้องดูปัญหาใช่ไหมคะอืม
ดูปัญหาแต่ส่วนใหญ่หมอจะใช้สองเทคนิคร่วมกันร่วมกันเสมอเพื่อให้ได้ผลที่มันโอเคเลย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคือเราเหมือนเหมือนให้อะเป็นผู้ให้กับประชาชนนะน้องอุแล้วน้องอุน้องอุรู้อะไรอย่างไหมยิ่งให้เรายิ่งได้อะตั้งแต่สมัยหมอเรียนหนังสือนะหมอติวให้เพื่อนนะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้
อืม ค่ะ นี่เป็นจรรยาบรรณพื้นฐานของแพทย์นะคะจริงๆว่าหลักๆค่ะ
เนี่ย หมอหมอว่าเป็นของมนุษย์แล้วกัน ของมนุษย์ทั่วทั่วไปเลยนะหมอหมอให้กับเขาอะฮะ
อืม ค่ะ
อันไหนให้ได้หมอให้อยู่ในกรอบอยู่ในศีลธรรมอันดีเนี่ยหมอให้หมอให้หมอให้แล้วมัน เขาแบบอนุเคราะห์เราเมตตาเราอะทุกวันนี้คือทำไม่ไหวฮะ
ว่าคือจุดหนึ่งความสุขของคุณหมอก็คือบางทีเวลารักษาคนไข้แล้วเขาพอใจเขาสบายใจมีความสุขมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าแน่นอนพูดถึงเรื่องของอัพหน้าเด็กค่ะอูอยากจะทราบและอูเชื่อว่าหลายๆคนก็คงอยากทราบด้วยว่าอัพหน้าเด็กวิธีการของคุณหมอเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ทางจีนเรียกว่าเปี้ยนเจิ้งก่อนเปี้ยนเจิ้งคือต้องดูสุขภาพเขาว่า
อืม ค่ะ
สุขภาพเขาเป็นยังไงอย่างเช่นถ้าไตพองน้องอูไตพองผิวแห้ง
ไตนี่ไม่ได้หมายความว่าไตสองข้างของเราใช่ไหมคะไตจีนค่ะ
ไตจีนเป็นไตจีนใช่ถ้าไตไตพองผิวแห้งมันเกิดไฟถ้าเป็นหยินพองเนี่ยเกิดไฟแล้วผิวแห้ง
อ๋อ ค่ะ
ผิวแห้งปุ๊บมันไปเผาผลาญคอลลาเจนว่าผิวบางเห็นไหม
อืม
แต่ถ้าม้ามพองม้ามม้ามพองจะชื้นแล้วรูขุมขนจะแตกกระจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนจุดเปลี่ยนเทคนิคกันไปแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีสูตรสำเร็จนะฮะว่าอย่างนี้จะต้องมาอย่างนี้โอเคไหมฮะหมอก็ต้องดูเปี้ยนเจิ้งก่อนแล้วมาดูรูปหน้าเขาทีนี้มันก็จะมีว่าเกิดจากภาวะภายนอกหรือภายในถ้าภายในเรารักษาจากภายในออกมาด้วยถ้าภายนอกเราก็รักษาจากภายนอกเข้าไปด้วยให้มันไปเจอกันการใช้ยาหน้าหวานการใช้ยาเม็ดเขียวจำได้ไหมยาหืน้าหวานจนจนตอนนี้แฟนรายการไปตั้งชื่อว่ายาเขียวแล้วฮะ
ค่ะ อืม อ ม ยาเขียว
ยาเขียว
จริงๆความหมายมันไม่ใช่แบบว่าทำให้ได้ไงยาเขียวคือเม็ดสีเขียวๆแต่ทำให้หน้าไบรท์มากยิ่งขึ้น
<laughs> สีก็เขียว เป็นเม็ดก็สีเขียว เวลาโทรมายาเขียว
อ๋อเม็ดเขียวๆนะคะคือกินบำรุงข้างในนะคะให้ผิวพรรณผุดผ่องก็เป็นส่วนห่นึ่งทำให้เราดูมีออร่าแล้วก็หน้าหวานมากขึ้น
ยาเขียวเม็ดเขียวเขียวยาเขียว ครับ ใช ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ feedback มาแรงก็คือในส่วนของตาหวานนั่นเอง
ตาหวานใช่
ตาหวานตรงนี้จริงๆแล้วขยายความเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
คือสมาชิกขาประจำน่าจะคุ้นเคยแต่เผื่อสมาชิกใหม่ๆจริงๆเป็นการฝังเข็มช่วย
ครับ ครับ อ่าเป็นเข็มไหมแล้วเข้าไปจุดเขาเรียกว่าจุดท่องเจือเหลียวตรงนี้ฮะแล้วก็ใช้เทคนิคเข็มไหมเนี่ยหนึ่งหนึ่งจุดมันจะได้หลายจุดแล้วโทษไปที่ซุยกู
อ่าค่ะ อ๋อ
นะมันจะมีซุยกูซุยกูแปลว่าจุดที่อยู่ในหุบเขาเหมือนในหุบเขาไหมมันมีผมบังอยู่เห็นไหม
ค่ะ อ๋อตรงขมับตรงนี้
เขามโนภาพว่าผมคือต้นไม้ไงเหมือนอยู่ในป่าไงซุยซุยกูตรงนี้เข้าไปนี่คือจุดหลักนะแล้วมันมีอีกหลายๆจุดนะมีเป็นสิบสิบจุดที่ใช้ในการทำอันนี้
อ๋อ ค่ะ อ่า ที่จะทำให้ตาหวาน
อย่างนี้เนี่ย ก็คือเข้าไปเสริมธาตุไม้พวกตับพวกถุงถุงน้ำดีแล้วไปไล่ไฟไล่ลมที่มากระทำต่อหน้า
อืม
นะครับแล้วพอกระทำต่อหน้าแล้วเสรินตาเสรินตาคือภาวะจิตใจสุขภาพในตาเนี่ยมัน drop ลงไป
อืม
ตามันก็ไม่สวย
อืม
เกิดในผู้สูงวัยนะ
ค่ะ
เราก็ไปจัดการตรงนี้ไล่ไฟไล่ไฟไล่ลมออกไปแล้วไปเสริมธาตุไม้นะก็คือเป็นจุดพวกถุงน้ำดี
ค่ะ อ๋อ
ขึ้นมาให้ได้
อูเข้าใจละบางคนแค่มองตาก็รู้คือบางคนเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ตาเศร้า
มันเศร้าฮะเศร้า
ดูเศร้าดูหมองคล้ำดูไม่มีความสุขเลยแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยมันมาจากโงเ่เฮงด้วยนะคะที่คนจีนเขาบอกบางคนแบบตาตาตกมันก็เลยทำให้ดูเศร้า
อืม เอาจริงนะน้องอุ๊ อ่า ใช่ใช่โงเห้ง เศร้า มีนะมีมีเป็นข้าราชการนะอยู่กระทรวงคมนาคมบอกซีไม่ค่อยขึ้นเลย
ค่ะ อืม
ปากตก ตาเศร้า
อ๋อหลายอย่าง
มาเลยมามามาทำ
เนี่ยแหละที่คนจีนเขาบอกว่าโหงวเฮ้งไม่ดี
แก้ต้องต้องแก้ต้องต้องแก้ฮะแล้ว
ค่ะ
โงเห้งเนี่ยโอ้โหสำคัญนะบอกว่าสำคัญมากๆบางที
ค่ะ
เนี่ยหมอรับพนักงานหมอดูนะบางที วันก่อนมานะปากปากบนมากกว่าปากล่างอ่ะพูดไปเหมือนด่าเราไปอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยอย่างนี้โหโงเห้งเสีย
อันนี้ต้องต้องปรับโอเคใครที่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาตรงจุดไหนก็ต้องพยายามปรับแต่ว่าแน่นอนค่ะอุอยากจะฟังประสบการณ์ตรงจากคนไข้ที่มารักษากับคุณหมอว่าประสบการณ์ตรงเขาเป็นยังไงถ้าคุณผู้ชมเองพร้อมแล้วนะคะในช่วงนี้อุก็พร้อมแล้วเหมือนกันตั้งแต่เริ่มรายการเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชม
ต้องปรับต้องปรับ ครับ อยากดูยังอยากดูยัง ดูเลย ครับ
วี ที อาร์ นี้กันค่ะ
ดูภาพก่อนวันที่เขามาเลยเราถ่ายภาพเก็บไว้วันวันที่เขามาเลย
อืม อ๋อดูภาพก่อน ค่ะ
จำหน้าเขาไว้เลยฮะวันที่เขามาเลย
อ๋อที่เราให้ดูสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์นู้นประมาณสักสามสี่
อ๋อสัปดาห์นู้นอ่า
สัปดาห์
จำหน้าที่เขาได้อยู่
จำจำได้ใช่ไหมฮะพี่เขามาจากโคราชนะครับจำหน้าไว้เลยนะฮะจำหน้าไว้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ อันนี้เป็นภาพก่อนรักษา
นะฮะจำหน้าไว้เลยดูดูตาดูเสนตานะครับจำหน้าไว้เลยนะฮะ อ่าเมื่อไม่กี่วันนี้พี่เข้ามาสัมภาษณ์กับหมอเลยเปิดขอเสียงด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทำไปแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ดูเด็กลงเลย
ทำไปแล้วก็สวยขึ้นสิค่ะ
ดูตานะฮะ
ค่ะ
ดูยิ้ม
อ่ามีเพื่อนทักไหม
ใต้ตา
ทักหลายคนอยู่ค่ะ
อ๋อเขาทักว่าไงพี่
ไปทำอะไรมากับหน้า
อ่า
ก็จะบอกว่าไม่ได้ทำอะไร ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่า อ่าฮะ
เขาก็จะบอกว่าแปลกไป
อ่า
แบ๊วขึ้น
อ๋อเหรอฮะ
อ่า ตาแปลกแบบ เขาบอกจะพูดว่า ตามีความรู้สึกว่าตาแบ๊วขึ้น
อืม
อ่า ตาดูดีขึ้นไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างงี้
อ่าแต่ก่อนเป็นไงพี่
รู้สึกว่าเวลาเรามองตรงๆในตาเราจะส่อนเหมือนคนตาเขอะ
อ่าครับ
อ่า ลักษณะนั้น
จากนั้นปุ๊บตอนนี้เป็นไง
ลูกกับตาดำคือมันตรงกันละ ความรู้สึกเรา
สวย สวย
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วเราเขาทักว่าไงอีกบ้าง
ก็ทักว่าเด็ก หน้าเด็กลง
หน้าเด็ก อ่า
ค่ะ
อายุเท่าไหร่พี่
แล้วก็หน้าหวานห้าสิบห้าแล้วค่ะ
ห้าสิบห้า
ค่ะ
หน้าเด็กลงเขาทักเลยใช่ไหม
ค่ะ ทักเลยค่ะ
โอ้กี่วันแล้วเริ่มทักฮะทำไป
น่าจะไม่เกินสองวัน
สองวันเองเหรอฮะโอ้โห
สองวัน คือวันแรกที่กลับไปคือวันแรกทักก่อนเลยตา
อ่าฮะ
ไปทำอะไรกับตามา
อื
อ่า ดูแบ๊ว
ม
ตาแบ๊ว
อืม
ก็จะบอกยังไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรปกติเหมือนเดิม
อ่า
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 ตอนหลังถึงบอก
อ่า
<laughs> ตอนหลังถึงได้บอกเขาว่าไปทำมา
อ๋อ
ค่ะ
แล้วมีมีพูดอะไรอีกไหมครับเพื่อนๆพูดอะไรอีกไหม
เขาอยากจะมาคลินิกกันเลย
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ แต่นี้มันจะนัด้เป็นวันธรรมดา
โอ
เขาอยากลงมาทำเองวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อืม
ค่ะ
โอเคนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาไหมครับ
ค่ะ บอกค่ะ
อืม
อ่าบอกเพื่อนว่า
อืม
อันเนี้ยรับรองตาสวยเห็นทันตาเลยแบบพอทำแล้วเราจะรู้เลยเออตาเราเปลี่ยนไปจริงๆ
อืม อืม
กับการที่เราดูกระจกตัวเราเองว่าเออสายตาตาเราสวยขึ้น
อืม
ดูตาปกติจะเป็นคนที่ตาดุ
ตาดุตอนนี้ตาเป็นไงฮะ
ใช่ค่ะ ตาดูไม่ดุ
ตาดูไม่ดุดูหวานขึ้นนะฮะตาหวานจริงๆพี่
ตาดูหวานใช่ค่ะอ่า จริงๆค่ะ
จริงๆตาหวานจริงๆโอ
ดูตาเราหวานขึ้น้
ความพึงพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม โอ้เยี่ยมมากครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะคะจาก คนไข้ที่เข้าเข้ารับการรักษากับคุณหมอ
ครับ
พี่ดูสวยขึ้นจริงๆ
อ่าดู before อีกทีไหมดูดูตอนวันก่อน
ดู before อีกทีได้ไหมคะเมื่อกี้แบบ
ก่อนทำ
เมื่อกี้เห็นตอนทำแล้วตอนแรกคือจริงๆนะคะ คือคือณตอนแรกที่เราเห็นภาพภาพก่อนทำเนี่ย
<laughs> ฮะ
ดูดูคุณพี่มีอายุมากกว่าตอนให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้
ครับ ใช่ฮะ
ขอดูภาพตอนแรกหน่อยดีกว่า ให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่ง
อืม
นี่เป็นภาพก่อน
นะ นะ
นะคะ ซึ่งดูสวยขึ้นจริงๆ ดูสาวขึ้นแล้วก็ตอนนี้ตาสังเกตได้ว่าตาตาดูไม่เป็นประกายเหมือนตอนให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งคุณผู้ชมก็
ครับใช่ใช่ครับใช่ทางจีนเรียกว่าเสิน
คือบางทีคุณผู้ชมก็เห็นอยู่เองแล้วแหละนะคะจากภาพนี้แล้วก็จาก
ครับครับ
วี ที อาร์ ที่เรานำมาฝาก
ครับ
นี่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงที่มารักษากับคุณหมอเอง
ครับ
ณวันนั้นก็คือวันที่
ใช่ครับ
สามสิบ
เดือนห้าครับ
เดือนห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
นะคะผ่านมาก็ประมาณเกือบประมาณ
ครับ เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งครับใช่
เดือนกว่านิดๆนะคะเดือนนิดๆนะคะเอาล่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์แรกนะคะที่เรานำมาฝากกันต้องถามขยายความเพิ่มเติมค่ะ
ครับ
ในส่วนของการทำเนี่ยจริงๆแล้วเพียงแค่ครั้งเดียวเลยเหรอคะหรือว่าจะต้องมีการทำเพิ่มเติมหลังจากนี้คะคุณหมอ
คืออย่างนี้น้องอุด้วยด้วยศาสตร์ฝังเข็มมันมีปัญหาอย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเราหลายท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ อืม
แล้วอย่างเนี้ยฤดูฝน
<laughs>
<laughs> มายากมาลำบาก
ค่ะ
หมอก็เลยคิดกับทีมงานนะว่าเอ้ยเราเราทำคอร์สขึ้นมาไหมเพื่อให้มันจบภายในวันเดียว
อืม
แล้วคุณสวยเลย คุณสวยเลย สวยทันทีเลย
เพียงแค่ครั้งเดียวครั้งแรกก็เห็นผล
ครั้งเดียวเลยให้จบ
แต่ว่าหลังจากนั้นจะค่อยๆเห็นเป็นขั้นบันได
ให้จบเลย มีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าเขาสวยกว่านี้อีกนะฮะเดือนหน้าเขาสวยฝังเข็มเนี่ยน้องน้องอุมันค่อยๆมาเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดือนหน้าเขาสวยกว่านี้อีก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ฝังเข็มเนี่ยอย่างเข็มไหมเนี่ย เหมือนหมอเนี่ยตามกลับบ้านไปด้วย ไปฝังเข็มต่อให้ที่บ้านด้วย
อ๋อ ค่ะ
เขาทานข้าวอยู่หมอก็ฝังเข็มให้เขาอยู่ เขานอนแล้วหมอก็ยังฝังเข็มให้เขาอยู่ มันเป็นการกระตุ้นร่างกายเราขึ้นมาเข็มไหมนะฮะเข็มไหมเข็มน้ำเนี่ยกระตุ้นร่างกายขึ้นมาคือภาษา
ค่ะ
ทางการแพทย์เรียก bio stimulation กระตุ้นให้เกิดตัวยาขึ้นมาในร่างกายเขาถึงได้ขนาดนี้เห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ
นะคนพี่คนนี้เคยให้สัมภาษณ์เราเมื่อสัก
ใช่
สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาจำได้ไหมนะนี่คือการ
ค่ะ
follow up หนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าถ้าพี่เข้ามาเดี๋ยวขอถ่ายมาอีก
อุ้ยแต่แต่จุดหนึ่งอู้เห็นว่าสวยขึ้นดูสาวขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็ดูตาเป็นประกายมากยิ่งขึ้นดูสดใสมากขึ้นเลยนะคะ
สวยขึ้นอีกฮะสวยขึ้นอีกครับ สวยครับ ครับ ใช่ นะครับ
เอาล่ะแต่ว่าแน่นอนจุดหนึ่งอูเชื่อว่าหลายๆคนบอกว่าอ่ะสวยแล้วก็จริงเห็นเห็นผลแล้วอย่างที่เราเห็นตาม วี ที อาร์ แต่ว่าจุดหนึ่งปลอดภัยหรือเปล่ามีผลข้างเคียงมีเอฟเฟกต์อะไรไหมคะคุณหมอ
อ๋อแน่นอน แน่นอน แน่นอนน้องอุ๊กการการที่หมอเอาศาสตร์สองศาสตร์มารวมกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าแผนแผนปัจจุบันบางทีปัญหามันเยอะไง
ค่ะ
ปัญหาเรื่องผลข้างเคียงมันเยอะแล้วก็ความคงทนมันมันไม่มีมันน้อยกว่าแผนจีนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วศาสตร์แผนจีนเนี่ยทุกคนรู้แล้วว่าฝังเข็มเนี่ยปลอดภัยแน่ เพราะมันไม่มีอะไรเข้าไปในร่างกายเราถูกไหมเป็นสิ่งที่ปลอดภัยไหมก็เป็นไหมที่มีอย.
อืม ค่ะ
ตัวยาก็เป็นตัวยาที่มีอย.เข็มก็เป็นเข็มที่มีอย.ทุกตัวมีอย.อยู่ละ เอาศาสตร์สองศาสตร์เนี่ยเอาจุดด้อยลบจุดด้อยของสองศาสตร์เนี่ยออกไปแล้วเอาจุดเด่นของสองศาสตร์เนี่ยสองฝั่งเนี่ยฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกเนี่ยมารวมกันให้ได้จนมันเป็นความลงตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะหมอว่าคอร์สเนี้ย
ค่ะ
work มากครับ
อื ม
work work มากที่สุดตั้งแต่หมอเป็นหมอมาเลยตั้งแต่เปิดเปิดรายการมาด้วยซ้ำนะแล้วทำเนี่ย
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พึงพอใจมากฮะ
ค่ะเอาล่ะ
นะครับ แล้วรู้ไหมคราวที่แล้วเดือนที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เราเรามีโปรโมชั่นใช่ไหมฮะปรากฏว่า ก่อนจะหมดโปรโมชั่นคนซื้อคอร์สสองเลยฮะ
อืม
เขาซื้อไว้ก่อนเขาบอกเดี๋ยวไม่มีแล้วเขาเขาซื้อไว้แล้ว
เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่หลายๆคนถามอุเยอะมากนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ
<laughs>
ว่าจะมีอีกหรือเปล่าอะไรยังไงคุณอุ เอาเป็นว่ามีค่ะ
เออ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาบอกโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ไหนๆก็ก้าวเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้ว แล้วก็เริ่มต้นเดือนใหม่มีโปรโมชั่นมาฝากอย่างแน่นอน สำหรับใครที่อยากจะสวยหล่อสุขภาพดี แล้วก็ดูหน้าเด็กมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดอยากรู้นะคะว่ามีโปรโมชั่นอะไรมาฝากกันในช่วงหน้า เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ